ช่วงนี้นะคะ หลายคนอาจจะกำลังหารายได้พิเศษ แจกไปเลยค่ะ สูตรน้ำสลัดเพื่อสุขภาพนี่ Black Olive Honey Vinaigrette จะแพ็คใส่ขวดก็ได้เนาะหรือจะใส่กระปุกก็ดูแพง คูไหมล่ะ วันนี้พลอยจะมาทำ สลัด เรียกว่ามาแจกสูตรเลยดีกว่า แจกสูตรน้ำสลัดที่แบบคูลมาก คูลที่แปลว่าเจ๋งนะ ไม่ได้แปลว่าหนาวเย็น เจ๋งยังไง รับรองว่าไม่เคยเห็น ทำกินก็ได้ หรือจะไปแพ็คใส่ขวดขายก็ได้เหมือนกันค่ะ และแค่นั้นยังไม่พอ พลอยจะมาทำเครื่องดื่มด้วย เป็นเครื่องดื่มที่คูลมาก คูลที่แปลว่าเย็นและเจ๋งเว้ย จะคูลและเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูกันเลย และวันนี้นะคะเมนูที่เราจะมาทำกันก็มีชื่อว่า Tuna Salad with Black Olive Vinaigrette กินคู่กับ Green Olive Mojito ค่ะ แค่ฟังชื่อก็คูลแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่า และน้ำสลัดสุดคูลในวันนี้นะคะ ก็คือ Black Olive Honey Vinaigrette โดยการที่เราจะทำทุกอย่างในเครื่องปั่นเครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมา ทำกันเลยนะคะ อันนี้พลอยเลือกใช้เป็นน้ำส้มสายชู หมักจากแอปเปิล หรือว่า Apple Cider Vinegar ใส่หมดเลยกินหลายวัน ต่อมาคือมัสตาร์ด อันนี้พลอยพอดีมีมัสตาร์ดที่เป็นแบบเม็ดก็เลย เดี๋ยวปั่นมันก็จะกลายเป็นบดเอง ต่อมา ขาดไม่ได้ honey ไง ประมาณ1ช้อนโต๊ะ โอเค ต่อมาเกลือ นี่ พอใส่ประมาณ1ช้อนชา เดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มได้ถ้าไม่ถูกใจ แล้วก็พริกไทย สิ่งที่จะทำให้น้ำสลัดของเราคูลมากในวันนี้ก็คือนี่ พลอยจะใส่มะกอกดำแบบนี้เป็นเม็ด เราจะได้น้ำสลัดเก๋ๆสีดำๆเทาๆ เราก็จะตักเขาลงไปใน เครื่องปั่นเลย คือจะบอกว่านี่ขอโทษนะ คือเขาไม่มีเม็ด เพราะฉะนั้นน่ะมันใส่เข้าไปได้เลย เราก็ใส่ลงไป คือ มะกอกดำอันเนี้ยมันจะช่วยชูรสชาติของน้ำสลัด คือปกติเวลาเราทานสลัดเนี่ย มันอาจจะแบบเปรี้ยวโดดเค็มโดดเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะช่วยให้น้ำสลัดของเรานัวขึ้น มันขึ้น แล้วก็เหมือนจะมีความกลมกล่อม ต่อมาเป็นสุดท้ายแล้ว น้ำมันมะกอก Extra Virgin ชื่อ เรียบร้อย พร้อมปั่นค่ะ ได้แล้ว แล้วเราก็จะเทใส่ถ้วยน้ำจิ้มของเรา น้ำสลัด Black Olive Honey มาดูว่าวันนี้พลอยกินสลัดอะไรบ้าง นี่ พลอยเลือกผักคอส แล้วก็ Red Oak ค่ะ เราก็จะมา หั่น แล้วก็ จะใส่จาน เราจะใส่แตงกวาญี่ปุ่นด้วยเพื่อความกรุบกรอบ เราจะหั่นเป็นแว่น หอมแดงค่ะ หอมแดง แล้วพลอยนะ ก็จะจับคู่กับผักชีลาว หรือว่าที่แบบหลายๆคนรู้จักในคำว่าดิว เรารู้สึกว่าผักชีลาวอ่ะเขาเข้ากับแบบ ปลา หรือว่าแบบ ความเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกด้วย ใบมิ้นท์ค่ะ หรือว่าสะระแหน่ ต่อมาทูน่าในน้ำแร่ หาซื้อง่าย และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือ นี่เลย Crespo มะกอกดำจากประเทศสเปนนะคะ เราจะใช้ทานคู่กับสลัดนะคะ แต่ปกติแล้วมะกอกดำเนี่ยทำได้หลายเมนูมากมายนะคะทำได้ทั้งพาสต้า พิซซ่า หรือว่าจะทานเล่นเป็น snack ก็ได้ เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ แล้วก็โรยไปในสลัดของเรานะคะ เพื่อเพิ่ม texture และรสชาติให้เขามีความกลมกล่อมในตัวสลัดของเราค่ะ เราก็จะโรย ให้ทั่ว เพราะว่าเวลาเรากัดเนี่ย เราตักขึ้นมามันจะได้โดนทุกคำ คือมันเหมือนมันทำให้การกินอาหารของเราสนุกขึ้น เพราะแบบ มันจะมีรสชาติของมะกอกดำแฝงอยู่ทุกคำเลย หรือว่าใครจะกินเล่นก็อุ้ย หรือว่าใครจะกินเล่นก็ได้นะ ก็แบบ อร่อยแบบเค็มๆมันๆ เสร็จแล้วเราก็ โรยพริกไทย เสร็จแล้วน่ากินไหมคะสลัดของเรา และเครื่องดื่มของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้นี่ Crespo มะกอกเขียวไม่มีเมล็ดในน้ำเกลือมาทำเครื่องดื่ม นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ หั่นเขา เผื่อแบบใช้ช้อนตักทานไง หรือว่าใครจะใส่ไปเป็นลูกเลยก็ได้นะคะ จะได้แบบเต็มคำ เราจะเริ่มด้วยมะนาว อุ้ยตาย <laughs> มะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะมันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งโมจิโต้ brown sugar นี่ จากนั้นก็นี่เลย น่ากินปลา มะกอกเขียว ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว ขาดไม่ได้โมฮิโต้ก็ต้องมีใบมิ้นท์นะ ชึ่มชึ่ม แถม เสร็จแล้วเราก็ตำๆหน่อยให้เขาแบบ ออกกลิ่นออกรส ตัวมะกอกเขียวเนี่ยเขาก็จะช่วยให้แบบมีเค็มปลาแรมปลาแรมนิดๆ แล้วเราก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็เทลงไป อันนี้เราทำแบบ virgin แต่ว่าถ้าใครจะไปต่อยอดก็ได้ หลังจากนั้นนี่ ทำด้วยโซดา โอ้โห สดชื่น โอเค แล้วก็ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์และ นี่มะกอกเป็นก้อนของเรา เสร็จแล้วค่ะ Green Olive Mojito เสร็จแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อแห่งมะกอก เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่น้ำสลัด ดูความข้นเนียน ราดแล้วนะ กลืนน้ำลายเลย ต้องทำขายแล้วแหละ รับแบบเป็นขวดหรือเป็นกระปุกคะ นี่ก็ทำขายได้อีก คุณผู้ชม หอมสดชื่นแล้วแบบ มันมีกลิ่นที่แบบ เอ๊ะอะอร่อยอะ หลายคนนะคะอาจ จะไม่ค่อยชินกับมะกอกแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทานยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ มีทั้งเขียวและดำ เลาะเม็ดแล้วด้วยอันนี้ เขามีประโยชน์มากคือทั้งบำรุงหัวใจลดคอเลสเตอรอลบำรุงเลือด กับเม็ดแค่นี้ประโยชน์เหลือล้น เป็นไงคะวันนี้กับเมนูที่พลอยนำมาแจก คูลพอไหมคูลไหมล่ะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆกับน้ำสลัดสุดคูลและเครื่องดื่มสุดคูลของเราในวันนี้ บาย